ครับ สวัสดีครับ ช่องกัปตันแจ็คนะครับ นี่ก็รุ่นน้องครับมาฝึกงาน เรือน้ำมัน ก็สอนงานน้องๆกันอยู่นะครับ ฝึกงาน 6 เดือน นี่เรือเป็นเรือน้ำมันสายในนะครับ แผนกห้องเครื่องก็ ซ่อมบำรุงกันอยู่นะครับ ครับ ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องครับ เครื่อง เรือน้ำมัน2จังหวะครับ ก็ใช้พลังงานดีเซลและก็น้ำมันเตานะครับ นี่ก็ห้อง control ควบคุม ห้องเครื่องทั้งหมด ห้องเครื่องใหญ่สุดก็ ต้นกลนะครับ แล้วก็รองต้นกล แล้วก็มา นายช่าง 2E 3E 4E แล้วก็ oiler 2 คนแล้วก็ fitter ประมาณนี้ครับ ก็ใหญ่โตกว้างขวาง ก็มีมอเตอร์ปั๊มน้ำเครื่องปั่นไฟ ต่างๆนะครับ คลิปนี้ผมก็ถ่ายไว้นานแล้วครับ เพิ่งมาอัดเสียงพากย์ใส่เพิ่มเติมทีหลัง ตอนนี้ก็เรือทิ้งสมออยู่ครับ ก่อนลงมาก็ ขออนุญาตพี่ต้นกล พี่รองและก็นายยามประจำกะครับ จะทำอะไรซ่อมอะไรก็ได้ครับ เสร็จก็จัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ น้องๆมาฝึกงานนะครับ มาฝึกงานกัน 3 คนครับ มาจากภูเก็ตนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจงานเรือ ก็ ทักทายสอบถามกันมาได้นะครับ บางคนบอกว่า ต้องไปเรียนสายตรงหรือว่าศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวี ถ้าได้ไปเรียนแบบนั้นมันก็ดีนะครับ แต่ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะ ครับยังไงก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ มีอะไรก็ทักทายสอบถามกันมาได้นะครับ เราเรียนเพื่อทำงานเพื่อ มีเงินเดือนมีอะไรให้ครับ น้องๆที่ฝึกงานก็มีเงินเดือนมีอะไรครับ อยู่เรือแทบจะไม่ต้องจ่ายอะไรกันเลยครับ ครับ สวัสดีครับ